โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสินเองนะครับผมนะครับวันนี้พี่เต้ไม่สะดวกอัดคลิปนะครับผมเลยมาช่วยเอาอัดนะครับผมโอเคมาก็นะครับผมวันนี้มาอยู่ในเซิร์ฟ ipmc-stksin.net นะครับผมสินเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับเบสวอลไหนดีนะอันนี้ผมเล่นประมาณ9โมงนะฮะใช่ป่าวะ9โมงแหละ ประมาณ9โมงนะฮะเล่นเบสวอล2เลยผมสามารถเข้าอันนี้คนเต็มได้นะเพราะว่าผมมียศ Dark Supreme นะครับ โอ้โห map ใหม่มันอัปเดตมาเยอะมากนะฮะ หนุกเมื่อวานลองเล่นแล้วหนุกมาก แต่แบบใหม่คนเล่นมันหมดแล้วอะ อยากเล่นอะ เดี๋ยวลองไปเบสวอลอื่นบ้างเบสวอล3อะไรเงี้ยนะเผื่อแบบมันยังมีที่ว่างสำหรับเรานะครับ นี่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เริ่มนะเมื่อกี้เรากดอัน2ครับอันนี้เราเล่นอัน3แบบ Boss Festival ครับ Festival โอเคครับแบบ Festival นะครับผมมาหาทีมก่อน อยู่กับใครดีอะมียศโหดๆไหม หาทีม หาทีมเพื่อนแล้วหาทีม แล้วหาทีมนะ <laughs> เนี่ยครับใครอยากติดคลิปนะครับอยากติดคลิปเหมือนคนพวกนี้นะครับให้เข้ามาเล่นในเซิร์ฟได้เลยนะครับแล้วพอเวลาผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็จะติดคลิปอย่างนี้เลยนะครับเหมือนกับคนนี้นะฮะเห็นไหมแฮกกันแฮกกัน นี่เห็นไหมอยากติดคลิปก็เข้ามาในเซิร์ฟได้เลยนะครับ เล่นด้วยกันนะครับผมมา เรามาเลือกไม่ต้องเลือกสีนี่วะเราสุ่มเลย นะสไตล์เราสไตล์เดิมฮะทับ shop ซื้อบล็อก fast bridge ตรงกลางอุ้ยแบบนี้สวยสวยมากแบบเนี้ยจริงๆนะผมชอบนะแบบเนี้ย festival นะมันเท่ดิมา fast bridge ให้ถึงกลางเลยครับ โอ้โหร่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะโยมนะโอ้โห มา ไม่นะ อัดคลิปไหมเขาเหมือนกับเขารู้ตัวนะว่าผมอัดคลิปนะเพราะฉะนั้นเขาจะไล่ฆ่าผมแน่เลยเพราะฉะนั้นเราขอไม่บอกแล้วกันนะฮะไม่ได้หยิ่งนะไม่อยากตอบนะ <laughs> ว่าอัดคลิปอยู่ไงกลัวโดนไล่ฆ่าไงฮะ เดี๋ยวแบบมันจะลำเอียงนะแบบรุมแต่สีเรานะไม่ยอมไป ฆ่าสีอื่นอะไรอย่างเงี้ย อ้าว เดี๋ยวดูเดี๋ยวเขาเก็บเสร็จเขาจะมาโยนให้ผมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะใช่ปะไม่โยนด้วย อ้าวอาจจะ เอาใครบินผ่านหน้าไปเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวจุกนี่ <laughs> มันไม่เห็น คนนี้ก็ไม่เห็น ขอหน่อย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  ขอคุณเตียงน้อยขอคุณเตียงน้อย <laughs> ผมหนีได้ปะเนี่ยผมนึกว่าผมจะหนีได้นะ <laughs> ขุดเตียงอย่างนี้ก็ได้เนียนจัดเลยนะทุกคน มาขอหน่อยนะขอหน่อย เราสีอะไรเราสีเหลืองนะ บอกว่าไงดีวะคือสีน้ำเงินมี4คนแต่ว่าผมเดินไปขุดเตียงได้อะอย่างนิ่งเลยนะ สีเขียวมาครับตกไปนาย ตกไปตกไปอย่า ทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหมเฮ้ยเฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ <laughs> อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้มันไม่ดี อ่ะทำของก่อนมีจุดเกิดเหล็กด้วยผมชอบจริงๆเลยด่านที่มันมีจุดเกิดเหล็กเนี่ยเพราะมันทำให้สุพีมเกิดง่ายนะโอเค มาครับ สีน้ำเงินมาวะ แตกทีเดียวแตกเลยนะคือผมกินยาก่อนเขาเข้ามาช้าไปนะคือเขาจะมาขุดเตียงผมคืนนั่นแหละเขาน่าจะเป็นการแก้แค้นนะผมก็ final kill มาเรียบร้อยนะ มาไปกลางใหม่ครับเอาของคือถ้าตอนแรกเนี่ยเขาให้เพชรผมเนี่ยบอกเลยว่าเกมจบไวกว่านี้เยอะนะแต่เขาแย่งเพชรผมหมดเลยผมอุตส่าห์ fast bridge มาตอนแรกนะครับ เสียดายมากเลยนะไม่เป็นไรเราเก็บใหม่ก็ได้ครับ โอเค เนี่ยคือถ้าผมได้ทองอะอย่างที่คนเห็นนะผมหยิบธนูมายิงอะหมด map แน่นอนฮะแต่ว่าเขาแย่งผมไปหมดเลยนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะ มา ค่อยๆฟาร์มไปก็ได้ครับ มีเท่าไหร่ละ4 บวก 4เป็น8นะมี8อันไม่เพียงพอครับ นี่ก็มาดีครับ โดนละ8อันละ9 10โอ้ยขอเหอะขอเหอะไอเนี้ยเอาไปเตือเปลืองมากเลยอะ ยศอะไรอะมีธนูไฟด้วยว่ะ ขอทองเหอะ ขอทองเหอะ จริงๆให้พี่เหอะน้อง <laughs> ขอทองเหอะ มี Dark Supreme ด้วยนะ ให้เราเถอะเดี๋ยวเราแบกเอง <laughs> ขอทอง โอ้ยศอะไรดีอ่ะให้ผมเถอะไม่มียศด้วยใช่ไหม Guardian ฟรีเอง ยศ Guardian ฟรีแย่งทอง Supreme สวย ผมกลับฐานก่อน นะครับเดี๋ยวไปแลกกางเกงใส่ด้วยนะครับจะได้อึดๆกว่านี้เมื่อกี้โดนตีทีเดียวเกือบตายเลยอะเรามีรองเท้ากันตกนะทำให้โดน spam damage ได้ง่ายมากนะครับผม spam damage ก็คือโดนยิง damage ล้วนๆนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราแลกกางเกงก่อนเอาชัวร์ก่อนนะครับ โอเคยังไม่มีใครบุกครับมี ทองทั้งหมดกี่อันเอาที่เอาได้17อันโอเคครับได้ regen ละ พอแล้วครับเพียงพอแล้ว เพียงพอสำหรับการจบบ้านได้แล้วนะฮะผมไม่ต้องการอะไรเยอะนะ โอเคขอนี่หน่อยแล้วกันได้ TNT มาอันหนึ่ง TNT stick 7มี6 8เลยอะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปบวกนะ โอเคครับ เอาไงดีใครก่อน ใครห้าวใครก่อนสีเขียวนี่ไม่ใช่สีเราเราอยู่สีเหลืองโอ้โหเน็ตผมไม่ค่อยดีอะช่วงเนี้ย จริงนะ น้ำเงินนี่น่าจะ final kill ด้วย บุกเลยอ๋อเขากลับฮะยิงฟรี เรียบร้อย เขาต้องสู้นะจังหวะเมื่อกี้เขาหนีไม่ได้ 100% นะครับ โอเคตอนนี้เรามีเพชรมีทองแต่เราไม่ต้องการเราต้องการฆ่าคนเพื่อชัยชนะ มากกว่า มอแดน เรียบร้อยเขามีธนูป่ะคนนั้นอะเสียวอะขอยิงก่อน ถ้าเขาไม่มีธนูเนี่ยผมปิดประตูแพ้ได้เลยนะอ้าว โอ้โหมาละมาละ มาละ สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดละออกยังต้องโทรมาบอกว่าสุดจัดนะ ครับน้องๆอือหืออือหือไม้สติ๊กมาตีพี่ตีไม่เข้าน้องตีไม่กระเด็นด้วยตอนนี้ มาอุดเตียงฮะปิดเกมไป ปิดจ็อบไปอีกสีหนึ่ง อันนี้ก่อนเอาตัวนู้นก่อนดีกว่าตัวนู้นมันวิ่งไปไกลฮะ เรียบร้อย สองนัดป่ะนัดเดียวอะ อยู่ไหน อ่ะแอบไหนผมต้อง M5 อะไรอย่างงี้นะไม่งั้นมันหายากนะ ขออนุญาตแลกเข็มทิศด้วยแล้วกันนะ มันอาจจะเป็นการดูมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดูโหดร้ายนะแต่มันต้องใช้เพื่อไล่ฆ่า นะ มา คือหนีไม่พ้นแน่นอนนะฮะ target ปึ๊บไปกลางครับในฐานเมื่อกี้น่าจะกระโดดตายไปแล้วนะครับผม <laughs> เอ้ยเจอสีน้ำเงินละ สีน้ำเงินนี่ ไม่ใช่มะม่วงก็ลงได้ไอตัวนู้นก็ได้ ไป สีแดงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะโยม โอเค เหมือนเล่นคนเดียว <laughs> เหมือนเล่นคนเดียว มา ทีมผมทำอะไรไม่ได้สักตาเลย เอ้าตายเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยสีแดงมันล่วงว่ะมันกลับฐานไม่ได้เว้ย รู้สึกว่าไอ้คนเมื่อกี้น่าจะมีของเยอะสุดในทีม <laughs> แล้วผมไปขุดเตียงมันเลย แบบ ไม่สนโลกเท่าไหร่นะเฮ้ยมาเฮ้ยโดนกับดักว่ะ ไม่สนนะจะไปขุดเตียง ไอ้นาดานจัดโอเคฮะเตียงแตกเรียบร้อยครับผม อ่ะค่อยๆไล่ฆ่านะครับ อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ตรงนี้ครับเขาแอบเลยนะเขาไม่สู้เลยนะ คือเขาแอบเลยคือแบบกูไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยนะ ขออภัยในความหยาบเรียบร้อยฮะมันหนีไม่พ้นเนี่ยมันเหลือช่องให้ผมยิงนะฮะ โอเคอีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ตรงกลางครับแล้วก็ปิดจ็อบไปเลยนะฮะปิดเกมเกมนี้จบแล้วชนะอ่ะมาแฮกเกอร์นะฮะ ผมกำลังบุกไปกลางนะครับ ของไม่ต้องการแล้วเอาแค่นี้แหละโอ้โหมันวางกับดักเยอะไปไหนเนี่ย นะทุกคนเยอะมากกับดักเยอะมากนี่ ผมนี่ติดยาหลายอย่างนะเนี่ย มา อยู่ฐานตรงนู้นนะครับผมกินเลือดหน่อย อ้าวสีแดงนะเจอละ friendly ป่ะแกล้ง friendly แล้วยิงธนูใส่ดีกว่า ยิง อ้าวเฮ้ยมานี่กันดิ นี่ ทิ้งเหลือรองเท้าไว้ก่อนเดี๋ยวตก มาเนี่ย มา friendly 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 เฮ้ยเขาไม่ยอมเขายอมจำนนว่ะ ลาก่อนเพื่อน ตาย <laughs> เฮ้ยไม่ตายแล้วเฮ้ยไม่ตายด้วยไม่ตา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 ย ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยไม่ตายมาไม่ตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนายนะไม่ตายได้ไงเดี๋ยวยาวยาวไปเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ มานี่มานี่ใหม่มานี่ใหม่มานี่ใหม่มายืนตรงนี้ใหม่ดิเดี๋ยวขอยิงธนูให้มันกระเด็นไป <laughs> เอ้ยตายเอ้ย เอ้ยไม่ตายเอ้าโอ้โหถ้าเขามีเลือดเยอะกว่านี้นะครับเขาไม่ตายเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> คือเขาไปยืนตรงนั้นได้ไงวะคือแบบโดนยิงธนูเสร็จมาเขาไม่ยืนตรงเนี้ยโคตรดวงอ่ะแล้วไม่ตายด้วยนะสุดยอด นะ map อื่นต่อเลยนะฮะ แบบ store map ใหม่เว้ยคือเราเล่นแต่ map ใหม่กันนะ วันนี้คือเล่นแต่ map ใหม่เพราะว่ามันอัปเดตมาเยอะมากนะครับผม มีคนถามผมไลฟ์ตอนไหนผมไลฟ์ตอนประมาณเที่ยงบ่ายๆนะบ่ายโมงตรงนะบ่ายโมงตรงเสาร์อาทิตย์ 1 ทุ่มของทุกวันนะ 1 ทุ่มจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์บ่ายโมงนะครับ ถ้าวันเสาร์มี2 ทุ่มด้วยนะไลฟ์เยอะมากเลย ไปดูกันได้นะครับช่อง SINXAO นะฮะพิมพ์หาใน YouTube เลยจะแสน sub แล้วนะครับ โอเคมาเล่นกันต่อเลยดีกว่าครับต่อไปอยู่สีใคร ไม่มียศเลยเหรอ เอาอยู่สีเหลืองแล้วกันมา เดี๋ยวเริ่มเกมเลย ให้เหลืองเต็มก่อน มาครับไปอยู่สีเหลืองกันดีกว่านะครับผม นะครับผมนะครับผม <laughs> ไอ้ฮีฮีฮีมาแล้วครับ shop ครับ ต่อป๊อป fast bit ไปตรงกลาง let's go go to center ผมมึนว่ะโทษ เอามาต่อเลยดีกว่านะครับ โอ๊ยตกโอ้โหทำไมเดี๋ยวนี้มัน fast bridge ร่วงบ่อยจังวะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ นะ ไม่ค่อยสุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดละออกยังไม่โทรมาบอกสุดจัดทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยสุดจัดเลยวะสงสัยเพิ่งตื่นนะทุกคน มาขอหาของก่อนตอนนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆเมื่อยก็นั่งนะ โอเค แค่นี้ โอ้2 อัน what the fuck เอาเลยที่ขุดก็ได้อ่ะ ขอแลกอาหารครับ อาหารและยาพออาหารแค่นี้ เขาต้องการอะไรเขาไม่เล่นเหรอทีมเราไม่เล่นนะฮะทีมเรา ทำอะไรก็ไม่รู้ what the fuck เกือบตาย ขอเหล็ก2 อันไม่ได้ ต้องเอาเหล็ก2 อัน แลกแอปเปิลทอน เออดีมากเอามานี่เลย เอามานี่เลยแต่พี่แบกเองไงน้อง เอามา เอาให้โอ้โห3 อันเองอะ นึกว่าเยอะกว่านี้โอเคไม่เป็นไร3 อันก็ได้อยู่นะ ได้อยู่มั้ง <laughs> ไม่ใช่ได้อยู่นะได้อยู่มั้งมี6 อันนะฮะแลกธนูอันนี้ได้เลย โอเคก็เป็นธนูกากๆนะไม่ได้โหดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็จะเล่นให้ดู ชุดอาวุธยุทโธปกรณ์ เสื้อตัวหนึ่งละ กางเกงไม่มีด้วยคือเปราะบางมากตอนนี้ โดนจับทีตายเลยนะครับขออนุญาตขุด lucky block แล้วกันเผื่อเจอของดีๆกว่านี้ที่ไม่ใช่ระเบิดนะ เอ้ยมาถึงกับไม่ใช่ระเบิดตุ้มอ่ะแต่อย่างนี้ได้ มาได้อยู่ได้อยู่ มาเพิ่มเกราะป้องกันครับ ถือว่าได้ของดีนะเนี่ย โอเค ได้ของดีครับอย่างนี้ถือว่า so good so good man โอเคอะไรอีกกับดักมา อะไรอีกวะนี่บล็อกไม่ต้องซื้อ หัดใช้ของฟรีบ้างไอ้สิน ไม่มีแล้วที่กันตกมีแล้วหลบมา พี่ขอบุกหน่อยครับ กินยาสเต็งเลยฮะ เพิ่มความโหด นะ ในความแรงธนูกับ อีกแอคก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เรียบร้อยเขาตายฮะ ยิงไป โดนฮะ ตายเลยทีเดียว ธนูมันแรงขึ้นเยอะนะครับ มันก็ต้องทอนกันนะ มันไม่มีธนูแรงๆ ก็ต้องใช้อันนี้แหละเป็นการช่วยเพิ่ม damage ธนูนะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าเอ้ยใช้แต่ของมียศ ใช้ของไม่มียศก็ได้นะ นี่ใช้อยู่ นะ เนี่ยธนูไม่ค่อย ธนูไม่แรงนะ ธนูธรรมดาเลยครับ คนไม่มียศก็แลกได้นะ แต่ตอนนี้แจกยศ guardian ฟรีแหละ ทุกคนก็แลกได้หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยตายหนึ่งฮะ เรียบร้อย คนนี้เอาผมไม่อยู่ครับ เขาเพิ่งเกิด barrier ฮะ ติด barrier ฮะ เรียบร้อยครับผม ตบดิ คนนู้นไปก่อน คนนู้นหมดแล้วฮะ เอายิงแค่แขนครับ ยิงแค่ปลายเล็บพอ เดี๋ยวผมจะโดนเขาตีไง นะครับ วัด timing ไปเลย กินอาหารฮะ อาหารหลัก5หมู่ไปะแลกอาหาร เอ้ย ไม่ใช่แลกอาหาร เดี๋ยวไปตรงนู้นต่อ ไปบุกทีมอื่นต่อ เฮ้ย ไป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  ไหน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  ใครโหดอีก จัดมาเลยเพื่อน มามา คนไหน คนไหน เฮ้ย ไม่เอา เอาคนนี้ เอาทีมนี้ดีกว่า ทีมนี้น่าจะเหมือนกับ ไม่มีของอะ ถึงมีไอคนที่บุกฐานตรงนู้นอะ คือเขามาจากทีมนี้ปะ ถ้าใช่นี่คือ ทีมนี้โดนผมขุดแน่นอน เฮ้ยเขามีธนูว่ะ เวละ ผมเสียวหลังไม่ได้อะไรหรอก สีน้ำเงินนี่ อ๋อมี2คนครับ ไม่ต้องกลัวละ อุ้ย โอ้โห เรียบร้อยฮะ โดนผมสแปมธนูตาย อย่างงี้ เรียบร้อย เขาน่าจะพวกเหยาะเหยาะเหยาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีด่าเว้ย เอ้าไม่ยอมอ่ะ เอาดิ ก็มาดิครับ โอ้โห ยาก เรียบร้อย เขาโดนธนูผมรู้ว่าแหละ โอ้โห คนนี้มันเอาเรื่องว่ะ เรียบร้อย กดละ ผมกดละ กดหัวเขาเนี่ยแหละ เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ ไม้สติ๊กอะตีผมไม่โดนหรอก เรียบร้อย เขาเข้าไม่ถึงผมอะ ขออีกทีนึง ขอแค่ทีเดียว เรียบร้อย เรียบร้อย เราจะไม่ฆ่าแกงกัน <laughs> ผมข้ามหัวเขาเลยแล้วก็ขุดเตียงเลย ไม่สนอยู่แล้ว ไม่เสียว่าอะไรอยู่แล้ว อ่ะเรียบร้อยครับขอแอบไปเอ้ยเดี๋ยว อ้าวเรียบร้อยตายสอง <laughs> เฮ้ยเขาทำอะไรผมไม่ได้ว่ะเอามานี่เอาไหนขอแลกธนู Supreme หน่อยดิ โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนน่าเยี่ยมยอด ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว เดี๋ยวขอแลกธนู Supreme ก่อนแล้วมาเลยนะ มา เดี๋ยวจัดให้ดูนะธนูที่แท้จริงอะ ความแรงของธนูที่แท้จริงนะอันนี้เป็นธนูที่แรงสุดในเซิร์ฟนะ ครับ ธนูของ My i Bed War นะไม่ใช่หมายถึงสร้างบ้านนะถ้าสร้างบ้านแรงกว่านี้เยอะนะ เดี๋ยวก่อนนะ เขามี4คนเขามี2ยังกลัวอะไรอยู่วะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอแลกชุดก่อนแลกชุดก่อน แลกชุด หมวกครับ รองเท้าครับ เป็นรองเท้ากันตกอย่างดีนะครับ แล้วก็กางเกงครับผม กางเกงนี่ใช้เหล็ก โอเคครับครบสูตรนะฮะ เดี๋ยวเราธนูไล่ยิงแล้วกันนะอ่ะจะไม่ใช้ดาบก็ได้ ถ้าใช้ดาบมันก็จะตีง่ายครับดาบนี่คือระยะใกล้อ่ะตียังไงก็ตายนะดาบ Supreme นะแต่ผมไม่อยากใช้ไง ผมอยากใช้ธนูมากกว่านะครับจะได้รู้ไปเลยนะครับ วัดกันไปเลยธนูวัดกระดาบละนะเดี๋ยวดูว่ามันจะสู้ดาบได้หรือเปล่านะ อ่ะต่อบล็อกให้หน่อยได้ไหม เอาไม่ต้องละ เขามาโยนของให้ผมรัวๆเลยอ่ะคือถ้าคนที่เคยดูผมในไลฟ์ไงก็จะไม่ค่อยเล่นเองนะส่วนใหญ่จะให้ผมแบก อยากให้ทุกคนเล่นด้วยกันครับไม่อยากให้ผมแบกไงจะได้เล่นง่ายๆนะ เรียบร้อยฮะอุ้ย ตายหนึ่ง เซอร์ไพรส์วะล่ะ อุ้ยเรียบร้อยฮะตายหมด ผมเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยฮะเตียงแตก เรียบร้อยมือเปล่ามาตีผมไม่ได้หรอก เขาน่าใช้ mod ที่มองเลือดนะเห็นปะ mod ที่มองเลือดทำให้กล้ามาตีผมนะแต่ที่ผมใช้ชุดเกราะขนาดนี้เขาตีผมไม่ตายแน่นอนครับยิ่งถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่รองเท้านะ อาจจะเลือดเต็มนะไม่ก็อาจจะตกไปแล้วมี2อย่างนะเพราะรองเท้ามันกันตกได้นะฮะ นะครับมันสามารถกันเราตกได้นะจากที่สูงเลยนะฮะโดนตียังไงก็ไม่ร่วงนะฮะโอกาส 75% ที่จะไม่ร่วงนะโอกาสแค่ 25% เท่านั้นที่สามารถตกที่พื้นได้นะมันดีมากนะอยากให้ทุกคนลองแลกมาใช้ดูเป็นรองเท้าฟรีด้วยสำหรับคนที่ไม่มียศด้วยแต่ผมเป็นยศถึงยศ Supreme แต่ว่ายังต้องแลกมาใช้นะฮะเห็นไหม นะครับโอเคก็ ฝากทุกคนเข้าเซิร์ฟมาเล่นด้วยนะอยากให้ run วงการ Minecraft นะครับเพราะว่า Minecraft เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากนะครับแต่คนมองว่ามันเป็นเกมที่ปัญญาอ่อนแย่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเลยนะครับซึ่ง Minecraft เป็นเกมที่ดีจริงๆนะครับมันทำสังคมอะไรใหม่ๆได้หลายอย่างนะครับอยากให้ทุกคนกลับเข้ามาเล่น Minecraft กันเยอะๆนะครับผมก็รอในเซิร์ฟนะคาดหวังว่าอยากให้ทุกคนกลับมาเล่น Minecraft ผมเล่น Minecraft มานานมากอยากให้ทุกคนกลับมาเล่นกันเยอะๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกันครับในเซิร์ฟนะครับผมใครอยากเล่นด้วยนะครับ IP ใต้ description นะฮะหรือไม่มีตัวเกมโหลดตัวเกมได้เลยนะครับแปะไว้ให้แล้วนะครับพี่เต้ทำให้ผมเลยนะครับพี่เต้บอกว่าอยากให้ทุกคนเล่น Minecraft ไปเยอะเขาเลยให้ผมช่วยอัด Minecraft ด้วยแล้วก็ เขาไม่ค่อยว่างจริงๆด้วยนะครับและก็ให้ผมทำตัวเกมให้เขานะครับนะตัวเกมนี้พี่เต้เป็นคนขอให้ผมทำด้วยแหละนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ